บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ชุมชนที่นี่ยังติดยึดอยู่กับในความเป็นอยู่ที่เขาได้ สะสมรูปแบบแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีต่างๆอยู่ค่อนข้างเยอะ
โครงการร่วมรักษาผืนป่าตะวันตกและต้นน้ำปิง บ้านป่าคา จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งได้ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติ ลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ป่า เพื่อเป็นการสานต่อแนวทางการสร้างชุมชนเข้มแข็ง มีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน
ชื่อโครงการร่วมรักษาผืนป่าตะวันตกและต้นน้ำปิงนะครับนี่เราทำมาเป็นระยะเวลา3 ปีแล้วเจตนาของบริษัทเนี่ยคือต้องการมาสนับสนุนภารกิจของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคาที่จังหวัดกำแพงเพชร
ชุมชนบ้านป่าคาตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามแนวพระราชดำริ โดยการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ได้เผยแพร่องค์ความรู้เรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริสู่ชุมชน ตลอดจนการสนับสนุนในด้านความมั่นคงปลอดภัยในเขตพื้นที่
ในภารกิจเนี่ยจะมีหัวใจสำคัญอยู่2เรื่องคือเรื่องของการ รักษาป่า แล้วก็เรื่องของการรักษาความมั่นคงเราก็พยายามที่จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ ร่วมทำความเข้าใจเพื่อให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจและนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง
ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ พร้อมส่งเสริมให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน